วิธีลบสินค้าในระบบนายหน้าของ TikTok Shop ง่ายมากทำตามนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปนี้มาทำนะครับ คลิปตอบคำถามเพื่อนๆที่ว่าผมไลฟ์สดแล้วมีคนถามเรื่องของการลบสินค้าในตะกร้าของระบบนายหน้าเนาะทำยังไง วิธีการก็ไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ในจุดตรงนี้เลยเห็นไหมครับที่ตะกร้าของเรากดจิ้มเข้าไปนะครับ กดจิ้มเข้าไป พอเราจิ้มเข้ามาแล้วให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบแบบนี้กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับปั๊บเข้าไป แล้วก็ให้เราเข้าไปตรง Manager Product นะครับนี่ตรง Manager Product เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเราเลือกลบได้นะครับเราเลือกลบได้เลยเพื่อนๆอยากลบสินค้าตัวไหนนะครับ เลือกลบได้สมมติเราอยากลบสินค้าตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าสินค้ามันอาจจะซ้ำกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลบ ในคราวนี้เนี่ยในระบบเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการให้เราลบออกได้ ซ่อนได้ ปักหมุดได้นะครับ แก้ไขสินค้าได้นะครับเห็นไหมอยู่ในระบบตรงนี้หมดเลย เราก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นเข้ามาแก้ไขนะครับเพื่อนๆโอเคไหมอ่ะก็กดลบออกไปเราลบได้หมดเลยเราอยากลบกี่อันนะครับ มันก็จะมีให้เราลบใช่ไหมครับเนี่ยเราก็เลือกเข้ามาเราอยากลบอะไรนะครับ คราวนี้บางทีที่เราเข้ามาลบเพราะว่ามันมีสินค้าบางอย่างเนี่ยนะครับที่อยู่ในระบบของเราเนี่ยเขาอาจจะแบบหมดไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับหรือเขาเลิกขายไปแล้วนะครับ เราก็มาลบออกไปเนี่ยเราก็มานั่งเลื่อนสไลด์ดูนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลบออกไป ไม่ต้องเก็บเอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเราเก็บเอาไว้นะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมสินค้าหมดนะครับเนี่ยอันไหนที่เป็นสินค้าหมดเรากดลบไปได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้เอามาเติมแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อันนี้เขาให้เราลบได้ไหมนะครับ เนี่ยลบไป แนะนำนะครับของสินค้าของร้านไหนหมดอะเราเข้ามาลบไปเลยนะครับ เพื่อไม่ต้องไปเก็บไว้นะ เพราะว่าบางทีเราเอาไปใส่ไว้ในหมุดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันก็เปลืองพื้นที่ของช่องเราด้วยนะครับเนี่ยเราลบได้หมดเลย แล้วมีหลายๆถามว่าลบแล้วมีผลอะไรไหมไม่มีผลนะครับเพื่อนๆไม่มีผลกับฟีดไม่มีผลกับค่าการมองเห็นไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสินค้าที่อยู่ในระบบอยู่แล้ว เราสามารถที่จะลบจะเพิ่มจะถอนอย่างเงี้ยออกได้หมดเลยนะครับโอเคไหมก็มาทำเป็นวิธีลบให้ดูแบบนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันได้แล้วล่ะนะครับ ก็ฝากไว้ทีนี้เราอยากจะเพิ่มเราก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ ลบไปแล้วเพิ่มใหม่ได้นะโอเคนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ วิธีการลบนะครับ สินค้าในระบบนายหน้านะครับ หรือสินค้าของเพื่อนที่เราไปทำตลาดให้นั่นเองนะครับโอเคก็ฝากกันเพื่อนนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ